สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง ตังกวยเหมย channel กันเดิมนะคะ วันนี้มา ทักทาย อันนี้เราก็จะมาเคลียร์ของในตะกร้านะคะทุกคน ดูดิ คือมีเยอะเท่าไหนเอาเท่านั้นนะคะ ดู อันนี้เป็นที่หนีบกระดาษของเรานะคะ อ่าทุกคนพังเฉย โอเคค่ะทุกคนไม่เป็นไรนะก็อาจจะทำงานเป็นผิดพลาดกันได้นะคะ แล้วเราก็จะต้องมาแพ็คใหม่อีกเหมือนเดิม <laughs> อึ๊บ โอเคค่ะ ก็ได้ประมาณนี้ นี้เป็นสครับ <laughs> หลุดเลยทุกคน หลุดเลย ก็คือกระเด็น หายไปไหน ของเขา โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาต่อกันนะคะ เราแพ็คได้แล้วนะคะทุกคน วันนี้นะคะก็จะมารีวิวสครับกาแฟเหมือนเดิมแต่ว่าเป็น อี พี กับคนละ อี พี กันนะคะ ว่าแต่ อะไรเนี่ย อ่าอ่าทุกคน โอเค ตอนนี้ก็มาได้แล้วนะคะ อันนี้เป็นซองสองบาทเองนะทุกคน มันก็ขึ้นกับอยู่กับว่า ซองมันจะใหญ่หรือซองมันจะเล็กนะคะ ทุกคนล่าสุดเรามีซองแบบนี้แล้วด้วย นี่ แต่ต้องถอยเทปใส่ไปไกลๆนะแล้วเอาโทรศัพท์ไว้แถวนี้ ฮึบ ติดอะไรเนี่ยทุกคนล่าสุด แป๊บนึงนะ โทรศัพท์ฉัน คือ ทุกคน นี่ เห็นไหม โอเค เราถอย ถอยกลับไปแหละนะคะ นี่เลยทุกคนก็จะเป็นซองแบบนี้ นะคะถือว่าใครที่อยากจะซื้อ อันนี้ไม่เกี่ยวนะ นี่เลยนะคะทุกคนอ้าย ทำไมไม่ได้หกอ่ะ อ๋อทุกคนทุกคน เราติดไม่ดีนะคะดีแล้วมันไม่หกนะคะเดี๋ยวดูก่อนหกหรือยัง โอเค ถือว่าโชคดีไปนะคะ อันนี้เนาะ อันนี้ก็ติดอีกแก <laughs> ติดทุกวี่ทุกวันเลย แล้วก็จะมารีวิวเหมือนเดิม
เฟซบุ๊กตอนนี้ Facebook Watch วิดีโอใหม่จากเตาเดอรี่ที่เอาอีท่านมือใหม่ถามกันมาเยอะมากว่าควรเลือกอาหารยังไงให้เหมาะกับเจ้าเหมียววันนี้จะเรียกร่วมคำถามที่หลายๆคนสงสัยมาไขข้อข้องใจให้ในคลิปนี้เลยฟังแล้วจำรู้ไหมอย่าให้ต้องสอนเยอะมาเลือกจุดที่ชี้ได้ง่ายๆที่รันเอชชาร์ทั่วไปโลเอสยีซีกระชอบไฟแนบ
ไหนคะ ทุกคนถ้ามีเสียงรบกวนหรืออะไรเงี้ยเราไม่ได้ส่งฟังทุกคน อืบ โอเคค่ะ ก็จะมีประมาณนี้เนาะ ซองละสองบาทเท่านั้นเองนะคะ หรือใครจะซื้อ สนใจซื้อแบบนี้ก็ได้นะ แบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่ซองละสองบาทเหมือนกัน นะคะแต่อันนี้รีวิวไปแล้วแหละ อันนี้รอบหนึ่งนะคะโปรโมชั่นก็จะมีพวงกุญแจด้วยนะทุกคนนี่ พวงกุญแจใครอยากซื้อก็ได้ซื้อมาเลยนะทุกคนเนี่ย จริงๆเราขายพวงกุญแจพวงละยี่สิบนะคะสครับกาแฟ พวงละสองบาทนะคะ ก็เป็น ยี่สิบสองบาทพอดีเลยนะทุกคนเนี่ยซื้อซองแบบนี้ก็ได้นะฮะ คุ้มดีนะคะทุกคนคุ้มค่าแล้วก็แบบ เก็บได้ใช้ง่ายด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ ก็ต้องพอไว้แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย ใครที่ชอบอย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามให้กับช่อง ตังกวยเหมย channel ด้วยนะคะ